ดูอะไรเขาแล้วน่ะ เออ
ยาก
สนว่ะ
มาได้เป็นไง มา ไปเลยเนี่ย เอาคล้อง
เอ้า
อ้าวคล้องทั้งสองคนมึง
ก็พ่อกับแม่ก็
คล้อง
นั่นแหละ
คล้องตีปู่ปู่ก็มายืน
แหลม
แม่ไปนี่มานี่มาเนี่ย
ดูเขาตรงนี้นี่
แหลมก็แม่มึงพ่อมึงอะคล้องไปเจ้าของอะ เออทำก็ติดพูดแต่สิ่งดีๆ
ปู่กับย่าก็มาด้วยดิมายืนให้เขาเลย
ให้ร่ำให้รวยให้ทำกิน
จะให้เป็นผู้นำเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไงนำ
มาแล้วปู่
มีพอนะ มีไว้ปลูกพย่า
ปู่มานี่ดิปู่กับย่ามานี่ดิ
แม่เอาแม่ แม่ก่อนเด้อ
อ้าวทำมาหลายพวงนะเนี่ย
พ่อ
อะไรฟองเอาก็ใช้หมด
อ่ะอ่ะมาหนูถือขันนะ
มันจะไปแขวนตรงไหนเนี่ย
หนูอ่ะ
เออวางไว้นี่ก่อน
แม่พ่อปู่ย่าเลย
น้ำมนต์วางก่อนดิ
ไว้ไว้นี่ก่อน น้ำมนต์อ่ะ
ไปเจ้า
ลุกดิ
ไปเจ้าของพูดก่อน
ปูเอาปูก่อนเนอะ
อ่า
เจ้าของน่ะเอาก่อนไปเลยคู่มึงอ่ะ
เนี่ยยากเลย
ก็
เป็นเจ้าของอ่ะพูดแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะ
เล่าไว้บอก ขับไว้หายไป
พ่อกับแม่อยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ที่นี่เดียว อ้าวแม่ยนาง
มามาสองคนนั่นแหละ
เอามางี้
แม่ยนางโดน
ปล่อยเขาก่อนไปอ่ะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มางี้ก่อนเขาก็ถ่าย
ลูก
ตรงนี้เหมือนกันยังจะเข้ามา
จะไม่เจอเนี่ย อะไรมันเกี่ยวมั่งเนี่ย
เดินเข้าบ้านแล้ว
เอารับโดนเข้าบ้าน
ให้ รับโดนเข้าบ้าน ให้ทำกินให้เจริญรุ่งเรือง
นี่เลยนางโดน
ให้ได้งานเยอะๆให้
ให้ทำมาหากินขึ้น
สะดวกให้
เท่าไหร่หมดชุด
ร่ำให้รวย
อืม ไม่ต้องมา
โอ้
หาได้เยอะๆขอให้
โอ้ ปูพรมเลยปูพรมเลยปูพรม
รู้ยังยังนี่ก่อนแม่ของบรรทัดอ่ะได้เลยตรงไหนก็ได้นอนแรกสวยงาม
ขอให้ทำกิน
ของมาแล้ว
เหมือนกันเนี่ย
ขอให้รุ่งเรืองขอให้เจริญ
สาธุ
มาอยู่ด้วยกันขอให้เราให้เพิ่มให้สูงให้
แม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทาง
ให้รุ่งเรือง
โชคมีลาภ
กุมภาลีแม่พระคงคาแม่พระพายแม่พระมา
นะอันนี้อันนี้ หนอน อ่าตรงนี้
แม่พระศพ เจ้า
พ่อ
เจ้าป่าเจ้าเขา
แม่
อืม
ยืนถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยดิ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่าน
เอามาเอามา
ให้เสด็จเทพ